สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือว่าณัฐพลคนเมืองช้างนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 15 เดือนพฤษภาคม วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ 5 ไร่ 2 งาน 38 ตารางวา เนี่ยครับอยู่ตรงนี้เลยครับ อยู่ติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับแล้วก็มีไฟฟ้า นี่ครับไฟฟ้า <laughs> แล้วก็มีประปานะครับ เอกสารหลักฐานเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นี่ นะครับห่างจากถนน นะครับทางเลี่ยงเมืองโคโค หรือว่าถนนบายพาสนะครับโคโคเนี่ยมาประมาณ200 เมตรเท่านั้นครับเนี่ยรถกำลังวิ่งเลยครับเนี่ย <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นที่ดินที่อยู่ในเขตอำเภอเมือง นะครับ ขับรถออกจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาเนี่ยประมาณ นะครับไม่ถึง10 นาทีมาถึงแล้วครับ แล้วก็ห่างจากถนนสายหลัก ทางหลวงแผ่นดิน226นะครับสุรินทร์กระสังกิโลเมตรที่5บ้านตะเคียนหมู่ที่3ตำบลโคโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เข้ามาเนี่ยประมาณ500 เมตร ก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้ทันทีนะครับ แล้วก็สถานที่ที่มีความสำคัญ ใกล้ๆกับที่ดินแปลงนี้นี่นะครับ บวกลบแล้วไม่เกิน1 กิโลเมตรนะครับลำดับแรก ก็จะเป็นสหกรณ์เครดิตยูเนียนคอโคจำกัดโอ้ เป็นสถาบันการเงินนะครับที่ นะครับให้บริการดอกเบี้ยที่ต่ำ <laughs> แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคอโค โรงเรียนบ้านคอโคนะครับ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ นะครับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมปีที่ 6 แล้วก็วัดสง่างามวัดประทุมศรัทธา สำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานทดลองหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุรินทร์โอ้ถือว่า มีแต่สถานที่ที่มีความสำคัญนะครับอย่างมาก นะครับที่อยู่ใกล้ๆกับที่ดินบริเวณใกล้ๆตรงนี้เลยนะครับ และที่ใกล้สุดๆเลยเนี่ยผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนครับ <laughs> เนี่ยตรงนี้แหละนี่คือรั้วเป็นบ้านสวนครับเนี่ยบ้านสวน อยู่ตรงกันข้ามกับที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ เนื้อที่อยู่ที่ประมาณ5 ไร่นะครับบ้านอยู่ข้างในโอ้สวยงามมากๆนะครับแล้วก็บ้านสวนอีกหนึ่งแห่งนะครับที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้แหละครับกำลังมีการก่อสร้าง นะครับตรงนี้เหมือนกันครับเนี่ย มีการก่อสร้าง ถือว่าที่ดินแปลงนี้นี่เหมาะมากๆสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินเนื้อที่อยู่ที่ประมาณ5ไร่กว่าๆนะครับ และถ้าซื้อที่ดินแปลงนี้นี่เหมาะที่จะซื้อไปเพื่อ นะครับ ทำบ้านเกี่ยวกับก่อสร้างบ้านจัดสรรนี่ ทำไมถึงบอกว่าบ้านจัดสรรนะครับเพราะว่ามีเพื่อนอยู่แล้วครับเนี่ย <laughs> ตรงนี้แหละครับ เนี่ยผม ซูมให้ดูนะครับนี่ก็คือบ้านจัดสรรนะครับ ที่กำลังก่อสร้างกันอยู่ตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้วประมาณสัก10 กว่าหลัง นะครับโอ้ ยอดจองเลยถล่มทลายครับไม่ต้องห่วงครับตรงนี้ นะครับเพราะว่าทำเลดีมากๆนะครับ แล้วก็บ้านจัดสรรอีกหนึ่งที่เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเช่นกันตรงนี้แหละครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ยขาวๆนี่นะครับเป็นบ้านจัดสรรนะครับแห่งที่2นี่ก็กำลังก่อสร้างได้ประมาณ 4-5 หลังเหมือนกันนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นนี่โซนตรงนี้นี่เหมาะมากๆนะครับสำหรับนักลงทุน นะครับเพราะว่าเป็นที่ดินที่อยู่ชานเมืองที่ไม่ไกลจากเมือง อยู่ในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ แล้วก็อยู่ในรอบวงแหวนวงในก็คือ ยังไม่หลุดนะครับคำว่าไม่หลุดก็คือ ยังไม่ออกไปจากถนนบายพาสนะครับอยู่วงแหวนวงในเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ทางเข้าออกสะดวกสบายถ้าไปตรงนี้ นะครับก็จะเป็นทางเลี่ยงเมืองนะครับประมาณ200 เมตร แต่ถ้าไปทางทิศตะวันออกตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเข้าเมืองสุรินทร์ทันทีนะครับ ระยะทางประมาณสัก5 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับโอ้ ในการเดินทางนี่ประมาณสัก10 นาทีนี่นะครับสบายๆครับ แล้วก็มาดูบรรยากาศแถวนี้นี่โอ้นะเหมาะมากๆนะครับถ้าเราซื้อมาเพื่อก่อสร้างบ้าน นะครับบ้านจัดสรรหรือว่าเป็นบ้านสวน นะครับหรือจะซื้อมาทำเกี่ยวกับการเกษตรก็ใช่เหมือนกันครับ หรือจะมาสร้างโกดัง นะครับ หรือจะเป็นเกี่ยวกับธุรกิจ นะครับค้าขายตรงนี้ก็เหมาะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นบริเวณนะครับพื้นที่ที่อยู่ในชุมชนที่ใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านโคโคบ้านตะเคียน บ้าน รังผึ้ง นะครับบ้านนานวลบ้านแสงตะวัน บ้านตราดบ้านบางกอกน้อย แล้วก็ขยับไปไม่กี่กิโลถึง นะครับเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์เลยนะครับเพราะฉะนั้นมีความต่อเนื่องเกี่ยวกับความเจริญอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตบอกราคาเลยนะครับเนื้อที่ 5 ไร่ 2 งาน 31 ตารางวา ติดถนนคอนกรีตเสริมเหล็กมีไฟฟ้ามีประปาเอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที ขายไร่ละ 1,200,000 บาท 1,200,000 บาทราคาเนี่ยเจ้าของที่บอกว่าต่อรองได้ครับโอ้ถือว่าขอบคุณมากๆนะครับ <laughs> สำหรับเจ้าของที่ที่ นะครับได้ให้เกียรติติดต่อผมกับณัฐพลคนเมืองช้าง นะครับได้มาทำการรีวิว แล้วก็เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไปนะขอบคุณสำหรับ FC ที่ติดตาม การทำงานของผมมาโดยตลอดนะครับแฟนคลับ FC นะครับ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นขายบ้าน หรือจะขายที่ดินหรือจะขายที่นา นะครับชอบเมื่อไหร่ก็โทรมานะครับยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินและก็แฟนคลับ FC ต่างๆที่ติดตามการทำงานผมมาโดยตลอดวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ